ใหม่หลังโตหลังนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับ จริงๆไม่เหมือนบ้านครับเหมือน playground มากกว่าครับคือทุกคนมาเล่นสนุกกันอะไรเงี้ยเออแล้วก็ทุกๆวันที่เข้ามาทำงานคือ
เออ
excited ตลอดมันมีเรื่องให้เราได้เรียนรู้ตลอด คือไม่ใช่แค่ว่าเราเป็น new chapter ในวันแรกที่เข้ามาแต่มัน new chapter ขึ้นทุกๆวันทุกวันที่เราอยู่ที่นี่ครับ
ทำไมถึงอยากกลับมาเป็นแบบอยากมาทำเพลงแบบเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งฮะ
จริงๆจะบอกว่าผมอยากไหมคือมันเกินคำว่าอยากไปแล้วคือมันอัดอั้นมานานมากแล้วมันไม่ได้มีโอกาสได้มาพูดได้มาบอกเพราะว่าที่ผ่านมาผมทำเพลงซีรีส์ค่อนข้างเยอะมาก
เนี่ย
แล้วมันก็มีส่วนที่เป็นตัวเราแหละ แล้วก็เป็นส่วนที่เป็นของเนื้อเรื่องของซีรีส์แต่ละตัวอะไรเงี้ย มันยังไม่ได้มีซิงเกิลที่เจฟแบบลงไปทำเองตลอด ที่แบบทั้งหมดอะไรเงี้ย เลย แล้วอันเนี้ยเป็น message หนึ่งที่เจฟอยากจะบอกเพลง Highway เนี่ยเป็น message หนึ่งที่เจฟอยากจะบอกกับทุกคนในเรื่องของความที่แบบ no fear อะไรเงี้ยแล้วในที่สุดผมก็ได้บอกมันสักทีอะไรเงี้ยครับ
เหมือนกันที่เราได้ปลดปล่อยอย่างนี้ใช่ไหมฮะหรือไง
ใช่ครับผม
เออเป็นไงซิงเกิลนี้แรงบันดาลใจเรามาจากยังไงครับ
แรงบันดาลใจของเราก็คืออย่างที่บอกไปก็คือ ไม่ได้ไม่ว่าขึ้นทางด่วนอยู่แล้วก็คิดว่าเออตั้งชื่อเพลง Highway ดีกว่านะคือผมรู้สึกว่าเพลง Highway เนี่ย มัน represent ได้หลายอย่างอะไรเงี้ยแล้วแต่คนจะตีความผมอยากให้ทุกคนมีอิสระในการตีความแต่สำหรับผมเองเนี่ย ผมรู้สึกว่าเพลง Highway มันคือการที่ พอเราอยู่ข้างล่าง Highway เนี่ยเราอาจจะเจอ อะไรที่มันอยู่ระหว่างทางซ้ายขวา ทางแยกไฟแดงต่างๆอะไรเงี้ยมันทำให้เราสับสนบางทีเรา lost บางทีเราจะไปถึงสู่เป้าหมายแล้วก็แวะ นู่นนี่นั่นก่อนอะไรเงี้ยซึ่ง Highway มันคือเปรียบเสมือนการที่เราแบบตัดสินใจทำอะไรบางอย่างแบบมุ่งมั่นโดยที่เราไม่กลัวแล้วว่า เราจะแบบไปแล้วเราจะกลับไม่ได้อะไรเงี้ยคือมันคือ ผมเองบางครั้งเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยทำอะไรที่แบบครึ่งๆกลางๆทำเผื่อถอยอะแต่ Highway มันคือการที่เราทุ่มทั้งตัวแล้วก็หัวใจลงไปกับ อะไรชิ้นหนึ่งที่เราอยากจะทำให้สำเร็จให้ได้ครับ
ซิงเกิลนี้บอกตัวตนของตัวเองของตัวเจฟมากน้อยแค่ไหน
100%เต็ม max เลยครับ
100%เลย
ก็คือมันเป็นหนึ่งใน message ที่เราระหว่างทางเราเจอมาแล้วเราอยากจะพูด เราอยากจะ inspire คนฟังว่าให้เขาอะหลุดจากกรอบข้อจำกัดที่ใครก็ไม่รู้มาตั้งให้ แล้วก็บอกว่าเนี้ยมันดีไม่ดีหรือว่าถูกต้องไม่ถูกต้อง ผมอยากให้ทุกคนได้รับ message นี้แล้วก็แบบออกจาก boundaries นี้สักทีอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นเถอะ อย่ามาเสียเวลาคิดว่าคนอื่นจะคิดยังไงเลย เพราะว่าชีวิตเรามันไม่ได้ยืนยาวขนาดนั้นอะไรเงี้ย อยากให้ทุกคนออกไปสนุกมากกว่า
ใช้เวลานานแค่ไหนฮะกับกว่าจะเป็น Highway แบบสมบูรณ์แบบ
หมายถึงในเขียนเพลงใช่ไหมครับ
อ่าใช่
จริงๆเราใช้เวลากันประมาณหนึ่งเดือน ด้วยความแต่จริงอ่ะเพลงเสร็จประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็เสร็จแล้วเพราะด้วยความที่เรารู้ว่าเราจะสื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราได้พี่เบนลัสพี่เบนวงลัสเนี่ยมาร่วมงานด้วย ซึ่งจริงๆพี่เบนเนี่ยเป็นคนที่คิวงานแน่นมาก แต่เขาก็แบบสนใจที่อยากจะแบบเขาเป็น artist มากๆ แล้วเขาอยากจะ แบบ enjoy project นี้เขามีของที่เขาอยากจะใส่อะไรเงี้ยอยากทำสิ่งใหม่ๆ ก็เลยแบบเจียดเวลาให้โอกาสมาทำงานกับเจฟ ซึ่งมันทำให้แบบพอ คนมันมีvision ใกล้ๆกันเนี่ยมันทำให้งานออกมาเร็วมากครับผม
และ
MV ล่ะคะ
อ๋อ MV ใช้นานไหมเหรอครับ
ใช่
MV นี่วางแผนกันค่อนข้างละเอียดมาก เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเราไม่วางแผนละเอียดเนี่ยแต่ละช็อตมันจะไม่มีความหมาย คือ MV เนี้ยมันจะไม่มีเรื่องราว แต่ทุกช็อตมันจะต้องมีความหมายว่ามันจะสื่ออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย เราใช้เวลานานมากกว่าจะ develop แต่ละฉาก เพราะว่าคำพูดคำนี้มาต่อกับซีนนี้ที่คิดไว้อะไรเงี้ยผมก็ใช้เวลาประมาณแบบเดือนเดือนกว่าอะไรเงี้ย
ถ่ายทำ
ถ่ายทำเดือนกว่านะครับ
ไม่ถ่ายทำถ่ายทำ
<laughs> ถ่ายทำครับวันเดียวครับผมแต่ว่าเราวางแผนมาอย่าง well plan มากๆแล้ว ว่าเราจะถ่ายฉากนี้เพื่อไปเข้ากับเพลงนี้ ไม่ได้แบบอันนี้เราตัดมาใช้อันนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย
ใส่ความเป็นแฟชั่นแบบเต็ม steam เลยใช่ไหมครับ
มันคือ ใช่ครับมันคือความสนุกที่เราอยากจะแต่งตัว คือมันเป็นการพูดผ่านเสื้อผ้าครับผมเพราะเสื้อผ้าทุกชิ้นมันมี energy ของมันอะไรเงี้ยในการบอกว่า ผู้ชายจะใส่กระโปรงไม่ได้เหรอผู้ชายจะแต่งตัวแบบเสื้อแขนเสื้อทางนี้ไม่ได้เหรอมันไม่มีเหตุผลนะมันไม่มีความหมาย มันเป็นการที่จะอยากจะบอกว่าทุกคนอ่ะก้าวออกมาจาก boundary เดิมๆเถอะอะไรเงี้ย
อย่างอันนี้คือการแต่งตัวมันเรียกว่าสไตล์อะไรยังไงอยากให้เราเล่าให้ฟังนิดนึง
มันเรียกว่าสไตล์อะไรจริงๆผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันคือสไตล์อะไร <laughs> แต่มันคือเราอยากใส่แบบเนี้ยเราคืออยากสนุกแบบเนี้ยเราคือวันนี้เรา mood แบบนี้เราอยากจะแต่งใส่กระโปรงอะไรเงี้ย เออมันก็เข้าห้องน้ำดีนะมันง่ายดีไม่ใช่
คือเราดีไซน์เองอะไรเองหมดเลย
<laughs> อะไรนะครับ
เราดีไซน์เองอะไรเอง
เออจริงๆอ่ะผมอยากใส่กระโปรงแต่ว่าบางส่วนอะไรเงี้ยเราคิดไม่ถึงว่าเฮ้ยมันเล่นไปทางนี้ได้อะไรเงี้ยก็จะมีพี่สไตลิสต์พี่ๆผู้จัดการอะไรเงี้ยก็คอยช่วยดูให้ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
เจฟคาดหวังกับ เพลงนี้ยังไงบ้าง
จริงๆ สิ่งเดียวที่คาดหวังสำหรับเพลงนี้เลยก็คือ อยากให้message ที่เราพูดอ่ะ มันไปถึงคนฟัง เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีเพลงที่เจฟทำออกไปแล้วอ่ะมันทำให้คนหลาย ๆ คนเนี่ยผ่านช่วงเวลาโควิดที่มันแย่มากมาได้อะแล้วเขามาพิมพ์ตอบในคอมเมนต์มันทำให้เรา touch มากว่าแบบ เออเสียงของเรามันไปถึง แล้วเพลงเนี้ยผมหวังว่ามันจะไปถึง แล้วก็บอกกับเขาว่า อย่ากลัวเลย ออกไปสนุกเถอะเป็นในสิ่งที่อยากเป็นเถอะ
แต่หลังจากนี้ หลังจากปล่อยซิงเกิลนี้ออกไปจะมีซิงเกิลอื่นๆตามมาไหม
ตามมาเรื่อยๆครับผมตอนนี้คือซิงเกิล2ซิงเกิล3คือแทบจะใกล้จะเสร็จแล้วครับผม
เออ
ครับผมก็คือไม่ให้ทุกคนรอนานแน่นอนครับ
ก็คือทำเองขั้นตอน
ก็คือเราจะไปอยู่ในทุกขั้นตอนเหมือนกัน อย่างบางอันก็คือเป็นเจฟ produce เองเลย บางอันก็เป็นพี่โปรดิวเซอร์เราจะเข้าไปจอยในเรื่องของการคิดเมโลดี้หรือว่าคิดชิ้นส่วนบางอย่างของดนตรีครับ
แนวเพลงแต่ละเพลงแต่ละซิงเกิลนี่มันจะต่างกันไหมครับ
คือจริง ๆ เนี่ย ไฟหายครับ <laughs> อันนี้คือเรารอไฟหรือเราไปได้เลยครับ
ไปได้เลยนะ
เอาไปได้เลยนะครับ
ไปได้เลย
ผมยังสว่างอยู่ใช่ไหมฮะ
เจฟแนวเพลงในซิงเกิลต่อไปยังจะเป็นแบบแนวเพลงประมาณไหน
คือจริงๆเรามองว่ามันคือ คอนเซ็ปต์มันคือ no gender no gender no genre ก็คือแบบมันไม่มีกฎเกณฑ์ว่าเราอยากจะเป็นแนวไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีทุกแนวให้ทุกคนได้เสพ คือหนึ่งอัลบั้มมันก็คือคงจะมีแบบหลายๆแนวอะไรเงี้ยแล้วแต่ feel เราว่าวันนี้เราอยากจะ feel ไหนเพราะว่าจริงๆศิลปินใน playlist ที่ผมฟังปกติมันก็คือค่อนข้างเยอะแล้วพอมันเอามากลั่นมามันก็จะมีหลายๆแนวด้วยตัวของมันเอง
ฝากช่องทางการติดตามให้กับแฟนๆหน่อยครับสำหรับ Highway Single นี้
ครับผม Highway Single นี้นะฮะก็จะปล่อยในYouTube ของ jeffsatur นะครับผมซึ่ง Premiere ก็คือวันที่ 26 ตอน 6:30 นะครับผมซึ่งก็ฝากติดตามเพลงนี้กันด้วยนะครับผมเพลง Highway แล้วก็ เป็นเพลงที่เจฟใช้เวลา เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาแล้วก็อยากจะพูดให้ทุกคนฟังพูดถึงการไม่มี boundary พูดถึงความตั้งใจแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้รับ message ที่ส่งไปแล้วก็ฝากติดตามเพลง Highway กันด้วยนะฮะแล้วก็ฝึกร้องกันด้วยนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันในคอนเสิร์ตครับผม
เออ
<laughs> แล้วก็ฝากติดตามเจฟด้วยนะครับผมYouTube jeffsatur นะฮะแล้วก็ IG Twitter TikTok Facebook เป็น jeffsatur หมดครับ JEFFSATUR ครับ
ถามถึงผลงานซีรีส์เราหน่อยพอตอนนี้ยังไงแล้วถ่ายเนี่ย
ครับผม ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายทำแล้วครับผมก็มีการซ้อมคิวบูอย่างหนักหน่วงเลยครับผมคือช่วงก่อนแถลงข่าวผมก็ไปเตรียมคิวบูมาด้วยแล้วก็ แบบมีความแบบ ปวดกล้ามเนื้ออยู่ตอนนี้ <laughs> นะคือเพราะว่ามันหนักจริงๆแล้วก็คือทั้งเรื่อง acting เรื่อง workshop เนี่ยหนักมากเพราะว่าเราอยากให้ผลงานมันออกมาดีที่สุด
อย่างบู๊หนังนี้ต้องมีถอดโชว์เซ็กซี่บ้างไหมฮะ
บูตอนนี้เลยครับพี่
<laughs>
<laughs> คือจริงๆมีแน่นอนมีนะอยากให้รอไปติดตามในซีรีส์กัน
อืม อืม
ครับผม
ตอนนี้เป็นตอนนี้กี่ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์นี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับคุณเจฟ
ผมก็ยังไม่แน่ใจคอนเซ็ปต์เขาอาจจะต้องรอ official มาค่อยๆแบบเปิดเผยต่างๆมาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ตอนนี้ก็เริ่มไปแล้วครับ
ด้วยคู่ของเรามีการเปลี่ยนคู่ของเราด้วยเป็นยังไงบ้างคะต้องเปลี่ยนใหม่
ครับ จริงๆด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราเป็น actor ที่เราเป็นคือเป็นอาชีพเป็น actor อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการทำงานร่วมกับคนอื่นอะไรเงี้ยมันก็เป็น experience ที่แบบท้าทายใหม่ๆดีอะไรเงี้ยแล้วก็พอได้มาทำงานกับน้องบาร์โค้ดซึ่งน้องบาร์โค้ดก็เป็นเรื่องแรกที่น้องบาร์โค้ดมาเล่นแบบจริงๆจังๆครั้งแรกอะไรเงี้ยเราก็ รู้สึกว่า มันท้าทายตรงที่แบบเราต้องแบบว่าจูนกับน้องให้ได้ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ใช้เวลาค่อนข้างเร็วมากเพราะว่าด้วยความที่แบบชื่นชอบอะไรเหมือนกันเล่นกีตาร์เหมือนกัน เป็นนักร้องนำในวงดนตรีโรงเรียนเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็แบบมันก็ค่อนข้างที่จะราบรื่นแล้วน้องเขาค่อนข้างที่จะฟังมากด้วย
คือไลฟ์สไตล์มันคล้ายกันมันเลยทำให้การทำงานมันง่ายใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับผม
ตัวเจฟเองกลัวแฟนคลับของคู่เก่าของเราจะไม่เข้าใจในเรื่องนี้ไหม
จริงๆผม respect อย่างหนึ่งก็คือแฟนคลับของผมอะค่อนข้างที่จะ respect ในตัวของ artist ด้วยของ actor ด้วยอะไรเงี้ยเขา support ทั้งคู่เขา support แบบเขา support ดีมากอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบผมก็ไม่ค่อยเคยเห็นบ่อยๆอะไรเงี้ยก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนจริงที่เข้าใจแล้วก็แบบว่า support มาโดยตลอดแม้ว่ามันจะมีเรื่องการเปลี่ยนคู่หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ
แต่ว่าคาดหวัง กับซีรีส์เรื่องนี้มากพอสมควร
ครับผมคือ งานของผมทุกชิ้นมันต้องเป็น masterpiece นะพี่คือผมทุ่มจริงๆ มันคือ Highway จริงๆที่ผมแบบขึ้นไปแล้วผมจะไม่มี hesitate ว่าแบบเอ้ยไม่ทำทำไม่ทำอะไรเงี้ยทุกอย่างคือทำด้วยใจแล้วก็ทำด้วยใจทั้งหมดครับ อะไรครับ ชมกันน่าจะช่วงเดือนเมษาปีหน้าครับ
ช่วยเมาส์อาโปกับพี่มายให้ฟังหน่อยสักเรื่องได้ไหมฮะในกองถ่ายเขาแสบกันยังไงบ้าง
โอ้อาโปกับพี่ไมค์นี่คือจริงๆพี่ไมค์เนี่ยก็จะเป็นแบบว่า feel แบบว่า ดูแบบวางแบบว่า
วางมาก
มีภูมิฐานมีความเวลาถ้าสงสัยอะไรถามพี่ไมค์ก่อน แต่พี่อโปเนี่ยจะเป็นคนที่ทำให้พี่ไมค์หลุดแบบหลุดจากความเป็นภูมิฐานมาแบบว่า ชวนไปเล่นนู่นไปเล่นนี่อะไรอย่างเงี้ยตลอดอะไรเงี้ยเออมันก็ดูเป็นเคมีที่แบบน่ารักดี
เออมี moment จิ้นให้เห็นในกองถ่ายไหม
มีตอนเล่นสวนน้ำนี่คือแบบโอ้โหลากพี่ไมค์ไปนู่นไปนี่ตลอดอะไรเงี้ยเออ
ถ้าอยากเห็นความจิ้นก็เดี๋ยวไปชมในซีรีส์เนาะ
ครับผม
ฝากซีรีส์หน่อยครับผม
ครับผมก็ฝากซีรีส์ KinnPorsche The Series ด้วยนะครับผม รักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรักนะครับผมก็เป็นซีรีส์ มาเฟียวายเรื่องแรกของประเทศไทยที่ ต้องบอกว่าเข้มข้นจริงๆ ดูเดือดจริง ๆ แบบ raw มาเฟียก็เป็นมาเฟียจริงๆนะฮะไงก็ฝากติดตาม พวกเรานะครับผมเจฟแล้วก็นักแสดงคนอื่นด้วยนะครับผมในซีรีส์ The KinnPorsche The Series นะครับผมนะฮะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ